ปาเจโร่โฟวิลรถบ้านเข้าใหม่ป๋ายะจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอื่นทักทายกันก่อนเด้อสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี ตามเก็บรถบ้านเข้ามาใหม่หนึ่งคันสำหรับคนรักครอบครัวนะครับ อยากสิปันรถครอบครัว หรือว่าอยากสิขายรถครอบครัว หรืออยากสิซื้อรถครอบครัว นึกถึงป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีคนนี้ไว้ รับจบให้หมดครับ มา มาดูรถเข้าใหม่มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตเป็นเกียร์ โฟร์ wheel ด้วย เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ เครื่องเท่าไหร่ยังไม่รู้ ประมาณ สองจุดสี่ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชุดแต่งเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ สีขาวมุก มาพร้อมกับแม็กอัลลอยของมิตซูยางใหม่ๆนะครับผมยางบริดจสโตน โอ้โห ชุดนี้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นแล้วครับ จัดให้ประดับยนต์ครับผมดู ติดเพิ่มนะครับ ติดเพิ่ม ติดเพิ่ม โอ้โห โคตรสวยเลยนะ โคตรสวย เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าพรม วี ไอ พี นะครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ปรับตรงที่คอนโซลกลางนะครับ หน้าจงหน้าจอพวงมาลัย multifunction นะครับ รถเดิมรถสวย ร่องแก้มประตงประตูเดิมหมดน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะจ้ะ ภายในสวยกริบนี่ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ทีมบิวทีมล้างกำลังล้างทำความสะอาดให้นะ รอสักครู่ เดี๋ยวอาจจะเอาไปจอดหน้าโชว์รูมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้จับได้จองกันนะครับผมได้จับได้จองกัน รถสวยสภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงน็อตเดิมดากเดิมน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเลยจ้ะพื้นเดิมสวยกริบนะครับ เก็บของเก็บรองเท้า เก็บอารมณ์อะไรได้ตรงนี้นะครับ เบาะพับได้อ่าประตูประตูไม่ไฟฟ้านะครับ ปี สองพันสิบแปด โอ้โห โคตรสวยอะน่าจับน่าจองน่าใช้นะครับ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับป๋ายะใจดีจัดให้แอร์หลังสามตอน มีทีวีหลังด้วย ดู ดี วี ดี ดูวิทยุ ดู ยูทอก YouTube ได้หมดครับพี่น้อง เอฟ ซี จ๋านะ ดูภายนงภายใน สวยกริบนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่กิโล เดี๋ยวรอสักครู่ รถมันเพิ่งมาเมื่อวานนี้เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนัง พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start กุญแจรีโมท แล้วก็ paddle shift อ่า paddle shift ก็คือ คืออะไร คือการปรับเกียร์ manual ที่รถ หนึ่งแสนหกหมื่นโล เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นโลนะครับผม อ่า สวยๆ อ่า นี่ โฟร์ wheel ปรับตรงนี้ เกียร์โฟร์ปรับตรงนี้ นะครับ หน้าจงหน้าจอกล้องทงกล้องถอยนะครับ ออปชั่นครบ เยอะจัดเต็ม ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีถึงหน้าบ้านป๋ายะจัดให้คือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องอยากได้แนวใดอยากได้รุ่นใดแบบใดติดต่อป๋าเข้ามา ป๋ามีรถเยอะรองรับพี่น้อง เอฟ ซี มากกว่า ห้าร้อย คัน รถเดิมหมดน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะแม้แต่ตัวเดียวระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส จ้ะ ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดนะจ๊ะน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียว เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค่างวดหมื่นนิดๆนะครับส่งฟรีฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้คอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้กดแชร์ไปเด้อพี่น้องจ๋าแจ๋ว